ส่งลำนิ่งทีเดียว เจ้าแม่ศรีไพรปังหวานซ้าย
ปล่อยออกมาแล้วครับมาดูเรือประเภทโอเพนครับฝีพายทั่วไปครับคู่ที่6สายจอครับเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคครับอบตบางหวานได้อยู่ทางซ้ายเทพณรงค์ชัยครับวัดถ้ำบางน้ำจืดอยู่ขวาทางศอกออกมานี่โอ้โหยังบอกว่าจะบอกไม่ถูกครับน้ำเปิดจุดยาได้เดียวน้ำจุดยาทางของลำซ้ายลงลำซ้ายอบตบางหวานครับเจ้าแม่ศรีไพรได้เปรียบอยู่นิดหน่อยมาแล้วประมาณ2 ชั่วคน2 ชั่วคนเอาละครับถ้าข้าอย่างนี้น่าดูน่าชมทีเดียว
เอาละครับน่าดูน่าชมทีเดียวป.นำโชค ป.นำโชคสายน้ำนานซ้ายโอ้โหพบกับเทพนรงค์ชัยพี่น้องชาวบางน้ำจืดตอกร้อนรุกคนเบอร์ก็ไม่เป็นไรขอสู้วัดไหลนะวะขอสู้วัดไหลในนามของนายกเล็กก็แล้วกันตอนที่ป.นำโชคเริ่มนำอยู่ซึ่งโยกลำเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมมาติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าเรือลำไหนจะมีโอกาสถึงชิงนะครับเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคทางด้านซ้ายนำลิ้วนำโลดนำกระโดดนำไปแล้วทีเดียวเทพณรงค์ชัยบางน้ำจืดก็ยังพยายามตามไปพยายามจะตามไปทันหรือไม่ทันโอกาสจะทันนั้นคงยากเต็มทีแล้วครับผ่านหลักนี้ไปแล้วก็ยังนำอยู่เหมือนเดิมป.นำโชค
เอาละครับป.นำโชคยังขึ้นนำในนามเจ้าแม่ศรีไพรครับยังคุมสถานการณ์อยู่ประมาณครึ่งช่วงลำเทพณรงค์ชัยจากบางน้ำจืดไล่บีขึ้นมาไล่บีจีตามขึ้นมาถ้าทันไม่ทันระยะทาง100 เมตรสุดท้ายเท่านั้นเองครับเหลือประมาณ100 เมตรสุดท้ายไม่น่าจะทันแล้วครับไม่น่าจะทันเพราะนำห่างอยู่ประมาณเกือบ1ช่วงลำครับประมาณเกือบ1ช่วงลำเจ้าแม่ศรีไพรนายหัวหันมองเล็กน้อยแล้วค่อยคลานออกโขนคลานออกโขนเหลือประมาณ10 เมตรสุดท้าย10 เมตรสุดท้ายจะคว้าธงได้ไม่ได้และก็ฟ้าธงไปทั้งขดครับ รอผลการตัดสินจากคณะกรรมการตัดสินครับ คณะกรรมการตัดสินตีธงมาทางสายน้ำซ้ายครับให้กับเจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชคจากอบต.ปังหวาน
The winner is เจ้าแม่ศรีไพร ป.นำโชค อบต.ปังหวาน on the left. Thank you.
ครับ